เพื่อนๆค่ะวันนี้น้องเหนือจะมากินฟักทองแกงบวช
โอ้
นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมเม้นมาด้วยนะว่าเด็กคนไหนชอบกินอันนี้บ้างนะโอเค ฟักทองบวช
ชิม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 
ชิมอุ้ยผมเข้าปาก
อือหือเป็นไงรสชาติ
น้ำก็หวานดีแล้วก็ฟักทองก็ไม่มีรสชาตินะ
เออ
เพราะว่ามันคือฟักทองไง
มีประโยชน์ไหม
มาประโยชน์มากเลยค่ะ
ผิวฟักทองสีอะไร
ฟักทองสีเหลืองถ้ากินของสีเหลืองถ้ากินของผลไม้สีเหลืองหรือของอะไรก็สีเหลืองเนี่ย ทำให้ผิวหน้าเราขาวไปหมดทั้งตัว
จริงดิ โอ้ my god
ทำไมน้องเหนือขายน้ำก็ใช้ด้วย
หมดแล้ว หมดก่อนนี่
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ